สวัสดีครับ วันนี้หาเช้าโชว์ค่ำเรานั่งรถมารับหนุ่มยิ้มละลายใจที่มีดีกรีเป็นนักล่าฝันขวัญใจสาวๆ บอกเลยว่าวันนี้มีหลายเรื่องราวครับที่เราอยากจะให้เจ้าตัวเนี่ยได้เคลียร์กันแบบชัดๆ รวมทั้งพอพุทธได้ยินชื่อของเขาทีไร อยากจะขอเปิดศึกขึ้นมาทันทีแหมเพราะหนุ่มคนนี้เขามีชื่อว่า วันธงชัย
นะฮะต้อนรับคุณต้นวันธงชัย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณพุทธครับคุณพุทธครับ
ผมไม่เคยตั้งแต่มีแขกรับเชิญมาผมไม่เคยไม่เคยมารับใครถึงบ้านขนาดนี้เลยเนี่ยใช่
ครับ จริงเหรอครับ โอ้ยรู้สึกเป็นเกียรติมากเลยครับ
เฮ้ยก็ผมก็รู้สึก
ผมก็ติดตามผลงานคุณมากเลยนะครับ
เป็นเกียรติกับ
ผมดูคุณร้องใน YouTube เนี่ยครับตลอดเลยครับ
คุณต้นมาก เออนั่นนั่นพุทธเดชอุดมฮะไม่ใช่ครับ
อ๋อแล้วครับ คนละพุทธเหรอ
อันนี้อันนี้พุซซี่ฮะ
อ๋อพุทซี่พุทซี่อะไรครับ
ครับผมพุซซี่สิทธิ์ล้างครู
อ๋อ
ครับผม
มาเป็นแบบว่า
ก่อนหน้านี้สิทธิ์ล้างตู้เย็น
โอ้โหอะไรครับ
ตอนนี้เป็นสิทธิ์ล้างครู
ครับผมว่าก่อนเราจะเกินเลยไปกว่านี้นะครับ
นะฮะ อันนี้เป็นเป็นธรรมเนียมของอาเช้าโชว์ค่ำนะครับเรามีการทักทายแขกรับเชิญ
เอานะครับผม โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอครับ
<laughs> คุณต้นครับ สมมุติถ้าเป็นพูดถึงกีฬา
อ๋อโอเคโอเค
ถ้าพูดถึงกีฬา
จริงๆเนี่ยผมชอบตีแบด
ชอบตีแบด
ตีแบดบ่อยมากแต่ว่าวันนี้เนี่ยพิเศษนิดหนึ่ง
ครับ
เพราะปกตินี่คนชอบแซวเหลือเกินศึกวันทรงชัยศึกวันทรงชัยซึ่งมันไม่เกี่ยววันนี้ก็เลยเอาเป็นว่าไหนๆก็ชื่อวันธงชัยแล้วจริงๆไม่เกี่ยวกันก็อยากจะต่อยมวยดู
อ่า เออเออ เออ ครับ อยากต่อยมวยนี่
จริงๆเป็นกิจกรรมที่ไม่เคยเลยนะ
ฮะ
แต่คนแซวเยอะก็เลยวันนี้ลองลองดูสักครั้งหนึ่ง
เอาล่ะคุณผู้ชมครับในเมื่อแขกรับเชิญออกตัวแรงสักขนาดนี้นะฮะแต่ว่าเรื่องการเช่าค่าสนามมวยอะไรเงี้ยมันก็ต้องแบบมีค่าใช้จ่ายมีข้อแม้นิดนึงเออยังไม่บอกตอนนี้เดี๋ยวไปลุ้นกันที่สนามมวยครับว่าข้อแลกเปลี่ยนของคุณต้นมนงชัยกับผมจะมีอะไรบ้าง
ครับ ครับ ยังไงครับ โอ้โห
อ่าแล้วตอนนี้เราถึงเรียบร้อยนะครับ อาร์ เอส เอ็ม Academy นะฮะก็ถือว่าเป็นที่ที่แบบตอนนี้นี่กำลังฮิตมาก
ครับ
เมื่อวานนี้แอบไปถามพี่เจ้าของเข้ามาแล้ว
คิดมาก
ที่ อาร์ เอส เอ็ม Academy นี่ผมมีดารามาต่อยกันเยอะเลยนะ
เอาออกกำลังกายใช่ไหม
ออกกำลังกายมันเป็นการแบบเผาผลาญได้ดีมาก
อ่า
แต่ว่าวันนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะให้คุณต้นเนี่ยได้ลองได้ลองต่อยมวยดู
เออ
ซึ่งคุณต้นไม่เคยต่อยมวยเลยฮะ
ไม่เคยครับ
พอแบบได้มาอยู่แบบบนผืนผ้าใบนี่คือแบบลูกผู้ชายตัวจริงอะไรเงี้ยมัน feel มันรู้สึกยังไง
คือเฮ้ยมันรู้สึกมันฮึกเหิมนะเวลาแบบมันอยู่กับชุดอยู่กับแบบว่ามีอุปกรณ์พร้อมนี่มันเหมือนกระสอบทรายมันพร้อมให้เราต่อยอ่ะแต่ต่อยไม่เป็นหรอกแต่ว่ามันพร้อมนั่นแหละ
เออ อ่า แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมีเราจะมีเทรนเนอร์มามาแบบมาช่วยสอนให้นะครับว่าต่อยมวยให้ถูกต้องอะไรเงี้ยมันเป็นยังไง
ครับ พร้อม
และตอนนี้คุณผู้ชมเราอยู่กับครูเชานะฮะครูเชานี่เป็นเทรนเนอร์อยู่ที่นี่วันนี้น้องพุทธกับน้องต้นเนี่ยยังไม่เคยต่อยมวยเลยก็เลยแบบอยากรบกวนครูเชาเนี่ยช่วยสอนหน่อยว่า
ครับ ครับ
ต่อยมวยให้ถูกต้องหรือว่า
เบื้องต้น
มันต้องทำยังไง
พื้นฐานอะไรเงี้ยครับครู
พื้นฐาน
ยินดีครับได้ครับ
basic เลยครับครูเชา
ได้ครับ
เริ่มเลยไหมฮะ
เริ่มเลยครับ
โอ้โหเอาเลยครับ
จากคนสองคนจากใจสองใจเพิ่งจะได้เรียนรู้กันไม่เท่าไรก็คงต้องให้เวลา ค่อยๆศึกษากันไป สิ่งที่เรา
กูไม่บอกกูก่อนมันโกโห
รู้ใจ
ขอขอลงแบบกูบอกให้ถีบก็เลยถีบไปเลย
ว่า
กูไม่ตั้งหลักเลยอ่ะ
ก็อาจมีบางที่ทำเธอเสียใจอยากจะขอโทษทีวันนี้ฉันเองก็ยังมือใหม่ อยากให้เธอนั้นมั่นใจ
เรียบร้อยครับคุณผู้ชมสำหรับการซ้อมเพียงแค่
ครับผม
basic ของมวยไทยเท่านั้น
อันนี้แค่ซ้อมใช่ไหมครับ
แค่ซ้อม
จะทำให้เหงื่อคุณแตกเหมือนอบซาวน่าเลยครับ
นั่นน่ะสิฮะ
มันเหนื่อยมากใช่ไหม
ไม่ได้ ไม่ได้เหนื่อยนะฮะแต่ว่าผมเห็นคุณต้นเขาเตะเมื่อกี้ถีบครูล้มไปนี่ผมโหใจไม่ดีเลย
ผมบอกแล้วมันเป็นการผิดพลาดทางเทคนิค
หน้าซีดเลยอ่ะ
ครูเขาแกล้งผม
อ๋อเขาแกล้งเราใช่ไหม
เขาบอกให้ผมถีบ
เป็นไงบ้างเมื่อกี้นี่แค่การซ้อม
ครับ
basic เท่านั้นเองยังไม่ได้แข่งขันจริงเลยนะ
ถึงจะเหนื่อยแต่ก็มันมากเพราะว่ามันได้แบบว่าได้ออกแรงออกกำลังกาย
มันมาก
ยืดเส้นยืดสาย
อ่า เดี๋ยวช่วงหน้านะฮะจะเห็นเขาเนี่ยชุ่มไปด้วยเหงื่อ
ขนาดนั้นเลยเหรอคุณพุทธ
เสื้อนี่บิดออกมาเนี่ยนะฮะน้ำไหลจ๊อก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 เลย
ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ขนาดนั้นเลย
ภารกิจอะไรครับเนี่ย
ยังบอกไม่ได้แต่ว่าภารกิจที่คุณต้อยต้องทำถ้าเกิดว่าทำแพ้ผม
อ๋อคือต้องแข่งกันด้วย
<laughs> ใช่มีบทลงโทษด้วยอ่า จะเป็นอะไรนั้นครับคุณผู้ชมครับช่วงหน้าได้เจออย่างแน่นอนกับหาเช้าโชว์ค่ำ
เอ้ย